เราใจ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้ทีมช่างก็มากินข้าวแล้วนะคะ
ก็ยางมา รถอยู่เพื่อน อยู่บ้าอยู่
มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะ แล้วก็มีส้มตำมีไก่ทอด มีกะเพรานะคะ
สั่งญี่ปุ่นโอ้ย
แล้วแต่อยากข้าวสวยก็มีอยากข้าวเหนียวก็ได้นะคะ
สั่งญี่ปุ่นสั่งญี่ปุ่นอ่ะ คือบ่เอิญมาสั่นว่า
กะเพราหมูนะคะ
เอาเลย
ปุ๊ก็กำลังตำส้มตำนะคะ เดี๋ยวมาดูข้าวนะคะ แม่ดาตั้งหม้อข้าวไว้เนาะ โอ้โหข้าวเต็มหม้อเลยนะคะ
มันไปแล้วแม่บ่ส่งมาให้อะ
ไปเลย
ได้ไหนสว่าง
ตำส้มตำ
ไม่ได้แซ่บที่สุด
จะแซ่บเลย ไล่ไหลแล้ว ทางนี้ชอบไก่นะคะ ชอบปีกไก่เนาะ ส้มตำได้แล้ว หอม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 
กินจนสามรอบ ข้าวของ
มากินข้าวมื้อเที่ยงนะคะป้าออกมา
ไม่ยังอย่าที่คือนี่แหละคือเอาคลิปอีกแล้ว
เอากัน
เจ้าก็เปิดโอกาสให้ควายแนวนะ
เอากันหายมันกลางออกจังเลย อ๋อมันหายเลย
มันมีอันปุ่มกดอยู่ข้างหลังอันนี้ซี่กับนี่ทำมาเทียนคือมาเห็นไทยคลิปป่าในเพิ่นว่า
มาอย่างนี้ก็เจอไม่ได้
นี่กล้อง นี่กล้องยาชีพ
ทีนี้ฮอดมือใด
เจ้ามานั่งซบตากับเรา
แล้วก็หมุน
ขึ้นไปหาเจ้าเจ้านั่งอยู่หันเด้เมื่อกี้
ไปอย่างนั้น
ฮะ
ที่ไปยัง
เพิ่งแกะออกเลย
บ่เห็นแล้ว
เพิ่งแกะออก
คือเรือแต่เห็นออกมาถ่ายคลิปแต่ในห้องไม่บ่ยอมออกมาเลยวันนี้
อยู่พุงหญ้า
เออก็ทำเป็นเพิ่นเล็งนะ
ของดี
จบแล้วบ่ซีรีส์เขาออกมา
มีซีรีส์เบิ่ง
ใส่ไม่สนิท
ออกบ่มีซีรีส์ไอ้เบิ่งก็ได้ออกมา
โอ้ยใส่บสนิทก็สู ตกใส่หัวจะมือ
ปุ่มละบัด
กลับตอนใดล่ะป้า
ฮะ
กลับตอนใดล่ะ
เฮ็ดขั้วแล้วกันแล้วตัวเฮ็ดขั้วแล้ว
คือยังบ่ทันได้เว้าอยู่
ทำครัวเสร็จก็กลับ
เฮ็ดขั้วแล้วก็ไล่เมื่อตัว
เมื่อเยี่ยมลูกแล้วก็มาลูกเขาโรงพยาบาล
มาดิ
หลานเขาโรงพยาบาลอยู่เตาง้อยนะ
บ่กินข้าวบ่นี่
แล้วที่เมื่อชาติหน้าผมชาติเนี่ยแล้วก็อยู่นี่แล้ว
เจ้าบ่ขึ้นฮอดอันผัวจะมาได้บ่ปะดา
มักใจหอดใจใส่เกลือลูกแกะ หนวด นวดจนเข้ม
ไปทำ
แม่ดาทำ
ปากปากกันจางแต่เข้ม
ไปได้มาก
ว้ายผัดกะเพรา
ย่าทอด
ปากกันตายได้
ค่อยบอกว่าให้สูไปดาหมักมันก็ได้
ค่อยนี่แหละหมัก
เออจะว่าปากปกติบ่ค่อยได้
เจ้าเอายังหมักเกลือบ่
เกลือค่ะ
เนาะ
ถ้าพูดถึงว่ามันแสบมันแสบมันนัวกว่าอันอื่นแล้ว
เออกินกะเพรามันได้อยู่
มันนัวเลย
ไก่หมักเกลือ
เอ๊ะขนาดเสือกินเค็มยัง
หนาเงื่อนจะบ่ได้ยิน
ตัวเค็มระดับอำเภอ
เออ ถ้าเกลือน่ะมันเค็มมากเลยนะ
เจ้าเนี่ยพิจารณานะเห็นกับข้าวกับน้ำน่ะนะ
จ้า
ไม่
อาหารว่าทอดไก่เกลือแซ่บบ่แซ่บ อันที่มัน
มันก็มาใส่เขาไม่ค่อยใส่เกลือหรอกทอดส่วนมากเขาทอดไก่น้ำปลา
เออไก่น้ำปลา
ปลามันทอดมันจะหอมเออ
อันนั้นมักเกลือ
มากเกลือค่ะ
หมักเกลือนี่เค็มเป็นเค็มนะถ้าหมักเกลือน่ะ
ไปกินไก่ทอดน้ำปลา
ถ้าหมักเกลือเจ้าต้องตวงเอาเกลือให้ได้ปริมาณแล้วละลายน้ำแล้วค่อยไปคลุกกับไก่กับ เนื้อสัตว์ที่เจ้าจะหมักถูกเปล่า
ค่ะ
ถ้าเจ้าใส่เกลือเม็ดๆน่ะมันจะเค็มเป็นจุด
เราไปนั่งอยู่
มันยังไม่ได้ละลาย
เออแม่เขาว่ามากินข้าว
มากินเขา
มาแค่แม่ผัดนี้ไปทางอื่น
เออ
ไป
เจ้าเออเมียมากินเขาแล้วเมียมากินเขาแล้วจะไปทางอื่น
ไผเอื้อนบ่ได้เอื้อนมื้อนี้นะ เอื้อนแต่พุ่นบอกย่าที่ไปให้กับข้าวให้ป้าแตนกินละบ่เราบ่สบายอยู่ห้องน่ะ
ย่าจิโทษเมื่อกี้นี่ว่าลุงว่าให้เออมากินข้าว
ว้าวตอนใด
เออย่าที่โอ้
กล่าวหาแล้วแล้วนั่งอยู่หันไปเหิง
ย่าชี้สั่งเรื่องอีกแล้ว
ไปกันอย่าให้ออกมา เออให้กินข้าวอยู่แต่ห้องมัน
เจ้าโทรตอนหรือ
ตาเมื่อกี้
คือเห็นย่างสายไปสายมาย่างมา
เลยมากินข้าวมากินข้าว
เราจิเมื่อบ้านน่ะเราจิเมื่ออยู่บ้านไหน
เอาย่าชีที่เมื่ออยู่บ้านหรอป้า
ฮะ
ย่าชีอยู่เมื่อบ้าน
เอาไปเกลือมาหน่อย
ทั้งย่าชีทั้งป้าดา เมื่อเบิร์ระบัดที่นี่
อ้าวเสียงลูก
เมื่อเบิดแล้วเสือก็กำลังพิจารณาอยู่เสือ
ก่อนจะกลับนะก็จะบอกน้ำมนต์กับโอมก่อน ตอนเย็น
ถ้าอยากเมื่อก็เมื่อแล้วไปวิ่งหัวกัน
ไปกี่วัน
ไปได้ยาชีเพิ่นบอกเรา
เสือก็
อยากเมื่อกับเมื่อได้เจ้า
เสือก็ว่าอีกประมาณพุ่นละใกล้ๆซาดหน้าแล้วจะไปคือกัน
เอาห้องบ่เนี่ย
ซาดนี่อยู่นี่ก่อน
เจ้าถือว่าเจ้าถือว่าเจ้าช่วยโอกาสว่าเจ้าได้ซบตาครับคุณในพ้นแล้ว มันบ่ได้นะ13คลิปนะ เออ ที่โพดไปเลยเด้อเจ้าขนาด
วันนั้นที่ลุง
13แล้วบ่เสือ
13เลย
เอานับเบิ่งหนูเอา
เจ้าถือมาช่วยโอกาสว่าได้ซบตาครับคุณในพ้นแล้ว13คลิปบ่ได้นะ
อย่าถ่ายให้มันเกิน10คลิปนะก็บอกว่าย่าไม่ใช่เจ้าเลยไม่ใช่ย่าแล้วบอกไม่บอกเลยนับ เดี๋ยวนับดูก่อนสิ
มันไม่ถึง
หมอมือเอารถมาแล้ว
ก็เศร้าแล้ว แล้วสิไลน์มาพร้อม ไล่สดมาพร้อมไลน์มาพร้อม
เวลา
จะเพื่อนเรา
เวลาทำคลิปก็อย่าคิดว่าคนอื่นไม่เข้าไปดู
ได้8คลิปกับกัน10คลิปกับไปนอนแล้วบ่
เอ้ย
เจ้าเอาไปเอา อันพวกข่อยเฮ็ดงานอยู่หันจะได้จะคลิป
สอง
ไปสอง ข่อยให้ได้จะคลิปอยู่
อย่าไปทำเหมือนใครบางคนนะมึง
สอง
ถ้าคลิปใดลงไปแล้ว ถ้าคลิปไหนลงไปแล้วไม่ถึง5,000ปิดส่วนตัว
เออ
ไม่ต้องนับ
ไม่นับ
แต่รายได้เปิดไปแล้ว
ใครอ่ะ
ไม่อยากจะพูด
ก็รู้ก็รู้ก็รู้กันอยู่
ถ่ายคลิปเลย
จะไปเดือดร้อนแน่คนนี้อย่าง
ปากแป้งตายแล้วเหรอ
ตายแล้วได้คิดปากแปร
คลิปแบบแบบแล้ว
จะไปเดือดร้อนแน่
ปฏิบัตินะ
จะไปเดือดร้อน
ตระกูล
เลย
ตระกูลปากแปรมันดับแล้ว กับตระกูลยังก็ตระกูลเด้อเด้อนั่นก็ใกล้เบิดแล้วใกล้เบิดแล้วสูญพันธุ์แล้ว
โอ้ตอนนี้เป็น
ตระกูลเด้อนี่ผู้ใดเขาแกล้งตระกูลเด้อนี่
ถามว่า
มีปัญหาทั้ง
ไหมจะทำปกสีให้มันอิงกัน
ไม่หน่อยเขามาประตู
ติดแล้วนะคะ
จากสิติดอยู่บอวันนี้นะปาดคนเข้าจาก 86 ตอนนี้ FC 126 ท่านนะคะ ก็สวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ นี่แหละค่ะ บรรยากาศกลางทุ่งสุดยอดเลยหันไปทางโน้นก็ข้าวนะคะทางนี้ก็น้ำนะคะทางนี้ก็บ้านนะคะสุดยอดเลยนะ บรรยากาศดีดี
ป้าแม่สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นตื่นแต่เช้าเลยสงสัยวันนี้
เพื่อนนะ
ตื่นเต้นแทนแม่ดาวะนะ
ปลากระโดดโดดเต้นเลย
โอ้ FC บอกว่าหนูตื่นเต้นแทนแม่ดา
ปลาก็กระโดดโลดเต้นจังเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ ก่อฟืน
ค่ะ
ผู้ช่วยตื่นเช้ามากใช่ค่ะ น้องเฟิร์นตื่นแต่เช้าเลย วันนี้
นี่เราก็
สงสัย
ไฟนี่แหละ
ตื่นเต้นแทนแม่ดาแม่นแล้ว ใช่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 ตื่นเต้นจนเขายังไม่ได้จับกล้องมาถ่ายอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นจนเขาไม่ได้จับกล้องมาถ่าย ตอนนั้นมันตี 5:20ไม่มีคนอยู่เลย <laughs> ไม่มีคนออกมา
ถ้างั้นเราก็จะนึ่งข้าวเหนียวเนาะแต่ว่าเราไม่มีข้าวเหนียวนะ รอข้าวออกมาใหม่อยู่ เดี๋ยว
สวัสดีนะคะ คุณ
มากค่ะ
สมปองเค
นี่นะคะ ครัว ทีนี้แม่ดาก็เดินเข้ามานะคะหลังบ้านนะคะ
เราจะพูดให้เนี่ย
โอเคเอาไปเข้าทางประตูหลังนะคะ วันนี้นะคะมีหน่อไม้นะคะ ที่แม่ถินเอามาตั้งแต่วันนั้นแหละแม่ดาก็ต้มไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็จะแกงหน่อไม้นะคะ วันนี้
ตอนนี้นะคะ ผู้ช่วยก็เอาอัน แม่ก็ขึ้นอัน
พริกของเราก็สีงามเลยนี่นะ
มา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 
เอานะคะ
วันนี้นะคะ ทีมช่างก็จะมุงหลังคานะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทีมช่างด้วยค่ะ ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เมตตาทุกๆคนทุก ยทบนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ
ไว้กินไว้ใช้ แล้วก็ปลูกมะเขือเข้าไป แล้วก็อันนี้
น้องเฟิร์นค่ะ
ต้นไม้ลุงช่างมาปลูก
จังหวัดนราธิวาส ใต้สุดของประเทศค่ะ โอ้ อยู่ประเทศไทย อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ค่ะ ผู้ช่วยก็อ่านสองช่องนะคะ ก็มีช่องแม่ดา แล้วก็มีช่องแม่แอนแฟมิลี่นะคะ ลูกยึดช่อง
มื้อนี้นะว่าต้มหน่อไม้ไว้แกงนะ แกงใส่กระดูกหมูนะ
อ๋อ ต้มหน่อไม้ไว้แกงใส่กระดูกหมู
จ้ะ
สาย ได้ยินแอนบอกว่าจะผูก จะผูก
<laughs> จักสิได้กินอยู่บ่
เพราะว่าถ้ามีบัตรคนจนน่ะ เขาให้ไปคนหรือว่าผู้
เอาไปให้ยายเลยบ่
เออ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน
ผู้อันนั้น ผู้อันเพื่อว่า
ผู้อัน
เธอ
โอ้ย ยังหาให้ใครอยู่
เออ ผู้เธอพร้อมเพย์ไปเลย เพราะว่า
เงินดิจิตอลบ่
มันออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วของป้าดาเนี่ยต้องไปตรวจสอบแล้ว เพราะว่ามันเลข 1 ของท่าเลขเหรอ
เลข 8 ของผมมันที่ 30 เพราะว่าผมย่านมีนั้นแหละ
สวัสดีคุณสมชายด้วย
มันมีคือกับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปเฮ็ดโลด
มันมีแม่นเบอร์มัน
มีใครได้เงิน มีใครได้เงินดิจิ